5 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเริ่มแก่แล้วนะ เราก็ใช้ชีวิตไปทุกวัน มันก็ต้องเป็นปกติอยู่แล้ว ที่เราจะต้องแก่ไปเรื่อยๆ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยทำที่เคยชอบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ดังนั้นมาดูกันว่า 5 พฤติกรรมต่อไปนี้ คุณจะมีสักกี่ข้อ 1. ติดกาแฟ คุณคงไม่ได้สังเกตตัวเอง เมื่อก่อนคุณอาจจะชอบกินอย่างอื่นมากกว่า แต่พักหลังๆ คุณต้องมาดื่มกาแฟทุกเช้าก่อนไปทำงาน เพราะกลัวว่าร่างกายจะทำงานไม่ไหว นี่แหละที่บ่งบอกได้ว่าคุณเริ่มแก่แล้วนะ 2. แต่งตัวทันทีเมื่ออาบน้ำเสร็จ เมื่อตอนเป็นวัยรุ่นอาบน้ำเสร็จก็มักจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก่อน เช่น คุยโทรศัพท์ ทำผม ดูทีวี แต่พอทุกวันนี้จะต้องรีบแต่งตัว เพราะรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวเลย แบบนี้ก็สื่อได้ว่าคุณเริ่มแก่แล้ว 3. พออากาศเปลี่ยนแล้วก็ไม่อยากออกไปไหน เมื่อก่อนจะไม่สนใจเลยว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง ยังไงก็จะไปให้ได้ เพราะต้องการออกจากบ้าน แต่พอเวลาผ่านไปอายุมากขึ้น จะไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเหมือนเมื่อก่อน ถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจแบบนี้ คุณจะอยากอยู่บ้านซะมากกว่า 4. กลับบ้านเร็วในคืนวันเสาร์ เมื่อก่อนอาจจะปาร์ตี้ข้ามวันข้ามคืนได้ แต่ตอนนี้สิ่งที่อยากทำคือ นอนเท่านั้น เรื่องนอนต้องมาก่อน ปาร์ตี้เอาไว้ทีหลัง 5. หลับก่อนเที่ยงคืน พออายุมากขึ้นจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากออกไปไหน ทั้งยังนอนก่อนเที่ยงคืนอีก เพราะร่างกายมันจะเหนื่อยง่ายกว่าเมื่อก่อน เลยทำให้หลับง่าย นี่แหละเป็นสัญญาณที่บอกคุณว่า คุณแก่แล้ว ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ มันก็คือเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ และทางที่ดีต้องดูแลสุขภาพอยู่เสมอ เราจะได้สดใสดูดีอยู่ตลอดเวลา